ไปแล้วไปยัง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวครับ ผมจะนำเสนอแนวทางการ test หลอด backlight นะครับ backlight LED ที่หนึ่งของ LG นะครับ47 นิ้วนะครับ ตอนนี้ช่างแมวก็จริงๆก็ เช็คซ่อมอาการมันหลอดไม่ติดอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็อยากจะรู้ว่า test จะ test ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายชุดหลอดอยู่ช่างแมวก็เอา supply มานะครับ supply แล้วก็เมนบอร์ด on เพื่อสั่งเปิด on จากตรงนี้นะครับ หน้าเครื่องนะฮะให้ on จ่ายไฟก่อน ตอนนี้ก็ลอยชุดนี้ไว้อยู่ นะครับ ตอนนี้จะ test ว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ ก็ เสียบ test ได้อยู่นะครับเดี๋ยว วัดให้ดูนะครับวัดให้ดูกันว่า มันยังไงอยู่นะฮะของรุ่นนี้ ก็ใช้ ลองวิเคราะห์วิจัยดูนะครับ พอดีไม่มีวงจรนะครับ ก็กำลังหาอยู่ว่ามันจะ คำสั่งยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็อย่างนี้ครับใช่ไหม เสียบปลั๊กนะครับ ไม่เสียบจอนะครับ ลองแค่ ชุด backlight นะครับ เดี๋ยวให้ช่างหนูกด on ให้นะ power on ให้ ก็จะวัดไฟตรงนี้ที่ช่างแมวเช็คครั้งก่อนนะครับ เช็คไว้ก่อนหน้านี้ว่า สีแดงนี่เป็นไฟบวกนะครับ สีขาวเป็นไฟลบนะครับ แล้วก็แดงน้ำเงินนี่แดงเป็นลบไอ้แดงเป็นลบ ไอ้แดงเป็นบวก แล้วก็น้ำเงินเป็นลบนะครับ แล้วก็สีเทานี่เหมือนกันนะครับ เทานี่เป็นบวกนะครับ แล้วน้ำเงิน3เส้นนี่ก็เป็นลบนะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน ชุดนี้ก็เหมือนกัน สีเทานะครับ สีขาว แล้วก็ขาวเป็นลบนะครับ ของชุด SG ขีด D แล้วก็ SG ขีด U นะครับ โอเคช่างแมวก็ช่างโนเปิดเครื่องครับ เปิดวัดไฟดูนะครับ ว่าตอนนี้เขาจ่ายไฟเท่าไหร่อยู่นะครับ
อ้าว ถูกไปแล้วนะ
ก็ถูกแล้ว เปิดครับให้ไฟติดนะครับ
ยังไม่ทันจะกดลงไปเลยมันติดอะ
ไฟ power ติด
ติดละ
on ได้นะครับนี่ครับให้ดูไฟตรงนี้ครับ ดูตรงนี้เขาจ่ายเท่าไหร่นะครับ จะวัดดูแค่ขั้วเดียวแล้วกันครับ จะวัดยากนิดนึง ตอนนี้ ช่วง standby นะครับ ตอนนี้ที่วัดได้ประมาณ50โวลต์นะครับ50โวลต์ โอเค50โวลต์นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ช่างแมวก็คำนวณไปแล้วนะครับว่า มันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดอยู่ หมายว่าช่วงนี้เขา standby นะครับ เราก็ ลองคำนวณนะครับ ที่ข้างก่อนนี้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปก่อนหน้านี้นะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณช่างแมวนับแล้วข้างก่อนนะประมาณ22หลอดนะครับ กึ่งหนึ่ง22หลอด กึ่ง22หลอดก็นะครับ หลอดละ5โวลต์นะครับ คูณด้วย22นะครับ เท่ากับ ประมาณ110โวลต์นะครับ110โวลต์ที่คำนวณได้นะครับ น่าจะใช้ไฟประมาณ110โวลต์ถ้าต่ออนุกรมกันอยู่น่าจะติดนะครับ ก็เราอาจจะใช้ เดี๋ยวหาแหล่งไฟที่ พอจะมีแถวนี้นะครับ เราก็มาดูที่นี่ครับ มันจะมีชุด C นะครับ ชุดนี้นะครับ ของ LG นะครับ C 4 2 4 2 นะครับ C 2 4 3 นะครับ C 2 4 5 C 2 4 4 นะครับ ตรงนี้เป็น200โวลต์25 ไมโครนะครับเดี๋ยวช่างแมววัดดูว่าตรงนี้ได้กี่โวลต์นะครับ โอเคตัวนี้ได้ประมาณ100โวลต์ DC นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราต้องการ110แต่100โวลต์ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับเพราะวงจรเขามีแค่นี้เพราะชุดนี้น่าจะมาจ่ายให้ชุดนี้นะครับ ชุดควบคุมหลอด backlight LED นะครับ control คำสั่งต่างๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ช่างแมวก็จะลองนะครับ จะถอดปลั๊กก่อนนะครับปิดเครื่องก่อน เครื่องก่อนนะครับ test ง่ายๆนะครับ ลองให้ท่านดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ ช่างแมวไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ต้องพยายามรื้อนะครับ ถอดออกนะครับ ก็ช่างแมวเช็คก่อนหน้านี้แล้วนะถึงรู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับตามคลิปนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับก็ ไม่เตรียมสายมาบักกีนะครับ
ติดหัวแรง
เสียบหัวแรงก่อน ไม่ค่อยอำนวยนะครับ แรงตะกั่ว เราจะเอาไฟชุด ไฟร้อยนี่มาใช้นะครับมาใช้ test หลอดนะครับ test ว่า backlight เราใช้ได้ไหม แล้วก็ที่ต่อไปก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้นะครับใช้ได้ไหมไดโอด
ไดโอด
รอหัวแรงร้อนแป๊บนึงนะครับ ต้องทดลองนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือ test นะครับ เราจะตัดปัญหาว่าวงจรอะไรเสียอยู่นะครับ กี่ตรง ใช้ตรง C นี่นะครับ C 2 C 2 2 4 3 นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ 4 ตัวเนี้ย ใช้สีนี่กัน สีน้ำตาลเป็นบวกนะครับ แล้วก็สีดำเป็นลบนะครับ แล้วก็จะใช้ ปลายมิเตอร์นะครับพอดีสายมิเตอร์อีกข้างหนึ่งไม่ดีนะครับเอาสายสีแดงมามันมา test ออก ก็เอาปลายมิเตอร์นี่แหละครับเนี่ย มาทำที่ผูกกับสีดำนี่นะครับ เป็นลบนะครับตัวนี้ เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ปลายมิเตอร์เข็มอีกด้านหนึ่งนะครับ เข็มมิเตอร์มาเป็น บวกนะครับ พันให้แน่นนะครับ พันเข้าไป พันให้ตึงแล้วก็เสียบดันไปด้านล่างก็ได้นะครับ นะครับ เทสง่ายๆนะครับ พอเรารู้โครงสร้างด้านในแล้วนะครับ เราก็สามารถต่อได้นะครับ test ได้ โอเค มาตอนนี้ต้องอาศัยช่างนูอีกแล้ว
เปิดนะ
ท่านต้องมา เปิดครับเดี๋ยวช่างแมว เตรียมพร้อมกันนะครับ
เสียบปลั๊ก
ไม่ใช่ติดเลยนะ standby อยู่นะโอเค เตรียมวัดเลยนะครับ ระวังอย่าให้ชนนะครับบวกลบให้ถูกนะครับ ก็ควรระวัง test ชุดสีแดงแล้ว แดงนี่เป็นชุดบนนะครับ ความ ปลอดภัยใช่ไหมจิ้มไว้ก่อนแล้วกันจิ้มบวกไว้ก่อน หนึ่ง
จะเปิดบอกนะ
เปิดเลยครับ
นี่ครับจะกดแล้วนะครับ
เปิดครับ โอเคครับสั่งเปิดจ่ายไฟแล้วนะครับ test ชุดหนึ่งครับทางนู้น ชุดหนึ่งบนนะครับ22หลอดนะครับ ติดนะครับชุด2ครับ2บนติดนะครับ ติดเนาะติดสว่างนะครับ ชุด3นะครับ3บน ติดเนาะ สายบางนิดนึงนะครับ3บนแล้วก็ test อีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งแถบขาวนะครับแดงเป็นบวกนะครับตัวนี้ ขาวเป็นลบนะครับ ชุดบนนะครับ ฝั่งนู้นกันฝั่งที่เราต่อไดโอดนะครับ ติดเนาะ
ติด
ติดสว่างนะครับ2นะครับกลางนะครับ กลางไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับลีๆนะครับ ก็ถือว่าติดนะครับ แล้วก็ มุมนี้นะครับ
ติด
ติดนะครับ ติดนะครับด้านบนติดนะครับ ชุดล่างนะครับชุดล่างเดี๋ยวมันจะมีเทา น้ำเงินนะครับฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน น้ำเงินล่างนะครับ
น้ำเงินครับ
ล่างก็สีเทาเป็นบวกนะครับเทาเป็นไฟบวก นะครับเทที่ไฟ100 โวลต์นะครับ ชุดล่างครับ ชุดล่างติดเนาะ
ติด
ติดนะครับ ชุดหนึ่งชุดสองนะครับติดไหม ติดนะครับเรืองๆนะครับ ชุดสามนะครับ ติดไหมติดนะครับ
ติดติดติด
ฝั่งขวาล่างนะครับแล้วก็ชุด นี่ครับ ชุดล่างนะครับล่างเทาเป็นบวกนะขาวเป็นลบเหมือนกันด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้แล้วกัน
ซ่อมแอร์พระนั่งเกล้า
นั่นไปก่อนนะครับ กดนั่นไปก่อนกดนั่นไปก่อน ยกเลิกก่อน ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ เห็นไหมช่างนู ชุดแรกนะครับฝั่งนี้นะครับ
เห็น ติด
ติดนะครับ ชุดกลางนะครับ กลางติดนะครับ ชุดนี้ครับ ชุด กลางนะตรงกลาง โอเคติดหมดแล้วครับ โอเคครับ ก็สรุปว่านะครับตอนนี้เราก็สามารถ test ได้แล้วครับ ก็รู้แล้วแรงไฟที่เขาต้องการก็คือ ต่ออนุกรมกัน22หลอดก็คือ100โวลต์ DC นะครับ100โวลต์ DC ช่างแมว test แล้วนะครับ ก็ท่านก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อเครื่อง test ก็สามารถ test เองได้นะครับ ช่างแมวลองให้ท่านเห็นแล้วนะครับหรือ จะซื้อหม้อแปลงก็ได้ครับ แปลง bridge rectifier แล้วให้ได้100โวลต์ DC ก็สามารถใช้ได้ ลูกประมาณแอมป์หนึ่งหรือ3แอมป์ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ปกติ ถ้าเปิดก็ยังจอมืดก็น่าจะเป็นที่อย่างอื่นนะครับก็คือแบ็คไลท์ไม่เสียละ ก็ต้องเช็คดูอย่างอื่นว่ามีอะไรเสียอีกหรือไม่นะครับ
มาอีกแล้ว
อะไร
มาอีกแล้ว ตอบก่อน
ยกเลิกไปก่อนยกเลิก
นี่ 11 นาทีแล้ว
ไม่ใช่ stop ไปเลยครับ โอเคครับนี่เราก็ต้องถอด สายที่เราเมื่อกี้ออกนะครับ กลับสู่สภาพเดิมครับก่อน นะครับแหล่งจ่ายไฟ test นะครับ LED นะครับเราก็รู้แล้วกันละ ทีนี้ก็ไอ จังหวะที่ จ่าย 50 โวลต์อยู่ก็คือ standby นั่นเองครับคือช่างแมวไม่ได้เสียบจอนะครับไม่ได้เสียบจอ นี่จอไม่ได้เสียบ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ test หลอด backlight LED นะครับของ ทีวี LG 47 นิ้ว ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่จะเช็คและซ่อมและดัดแปลงให้ในการ test ว่า backlight เสียหรือดีนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ความรู้น้อยนิดครับช่วยท่านได้นะครับ
นั่นแหละ
<laughs> สู้ๆครับ
นั่นแหละ